โอ้โห เฮ้ยนักวิ่ง พวกมึงพร้อมกันหรือยังวะ นี่ กูมีข่าวมาบอก งานใหญ่ของพวกมึงมาแล้ว งานวิ่ง วิ่งเลาะเวียงสี่เมืองล้านนาตะวันออก ที่จะพาพวกมึงไปลุยสี่จังหวัด แพร่ น่าน เชียงราย พะเยา สนามแรกเริ่ม ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ตุลาคมที่แพร่ ต่อด้วย แปดถึงเก้า พฤศจิกายนที่น่าน แล้วไปต่อที่เชียงราย ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายน และปิดท้ายที่พะเยา หกถึงเจ็ด ธันวาคม เปิดรับสมัคร สิบห้า กันยายนนี้ ตั้งแต่ เก้า โมงเช้า รีบไปสมัครกันซะ เพราะงานนี้เขารับแค่ เจ็ดร้อย คนต่อสนามเท่านั้น พวกมึงจะได้วิ่งกันแบบจัดเต็ม ทั้งมาราธอน สี่สิบสอง กิโล ฮาฟมาราธอน ยี่สิบเอ็ด กิโล fun run ห้า กิโล แล้วก็กิโล run สองจุดห้า กิโล รางวัลก็ไม่ธรรมดา มาราธอนชนะเลิศรับไปเลย สี่พัน บาท ฮาฟมาราธอนชนะเลิศรับ สองพัน บาท ส่วนกิโล run ชนะเลิศก็รับไป หนึ่งพันห้าร้อย บาท กูบอกเลยว่า ใครที่คิดจะลองของก็มาเจอกันได้ อย่ามัวแต่ปากดี แล้วก็อย่าลืมนะ สมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย สมัครแล้วไม่ต้องจ่ายเงินทันที แต่พอเขาประกาศรายชื่อแล้ว พวกมึงต้องรีบไปโอนเงินประกัน สามร้อย บาท ไม่งั้นมึงจะอด สามร้อย บาท แลกกับโอกาสดีๆแบบนี้ คุ้มจะตายห่า เฮ้ย แล้วมาเจอกัน งานวิ่งเลาะเวียงเมืองล้านนาตะวันออก สนับสนุนการออกกำลังกายโดย สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาภาคเหนือตอนบน สอง